เปิดจ้าขอบคุณค่ะนะไม่เป็นไร ขอให้เปิดตาแล้วค่ะ สัมผัสลมเย็นเหรอเด้อมื้อนี้มื้อนี้ลมเย็นอีหลีเด้อมื้อนี้ ตะเวนโด่งแล้วตะเวนโด่งแล้ว นี่นี่นี่มากินนะเนี่ยมะละกอนี่สวัสดีจ้าน้องเจียเนี่ยเนี่ยป้านันเอาไหมเนี่ย <laughs> ลูกเล็กกระติดเดียว <laughs> ไปเยี่ยมบ้านหมู่เปิดการมองเห็นไปแต่เช้าเลยมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ไปมาสองมื้อแล้วแม่ไปห่างๆมื้อนี้ก็ได้ ไปหลายอยู่แต่ว่าลุงไก่มีสูตรให้หนูไหมเนี่ยเอาอะไรใส่ถึงจะเป็นลูกเนี่ย <laughs> มีแต่ดอกมันไม่จับ มีแต่ดอกมันไม่จับ ย่างไกลบ่ได้ดอกวิวนั่น ย่านเวียสัญญาณหลุด ไปทางนี้ ไปทางนี้ อยู่ติดเมืองก็จะเปลืองหน่อย มีบวบเยอะแยะเลยลุง บวบหนูน่ะ แดดส่องแล้วค่ะเนี่ยแดดส่องแล้วส่องตาแล้วอันอาการในตอนนี้ก่อน เป่งน้ำมาจักว่าแห้งบ่ทันได้แห้งอยู่นี่บ่ทันได้หูอยู่ว่าหน้าเป็นจั่งใดบ่ได้ไปนาจักเทื่ออยู่ ยังไม่ได้ไปนาเลย ปลูกของยากอ่ะ ปลูกของยากมากเลย นี่ข้างบ้านหนู ก็จะมีเย็นเย็นอากาศเย็นตอนเช้า ปกติทุกวันจะไม่เย็นแต่วันนี้สัมผัสลมเย็นแล้วค่ะ ออกมาอยู่หน้าบ้าน เพื่อนๆส่งกันบ้าน ป้าป้าป้านันส่งกันบ้านหรือยัง ตอนนี้หนูก็ปลูก แต่ก่อนหนูก็ปิดมีต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วมันตาย หนูก็ปลูกใหม่ ปลูกต้นเดียวตอนฝนตก ปลูกมาปีหนึ่งแล้วน่ะ ปีกี่ปี ผุนตะเว้นโดงแล้วผุน ตะเว้นจ้าแล้ว สิบสองนาที ลูกชายก็ตื่นขึ้นมา รักเธออยู่บ้านเราเย็นนะ นี่ ใบไม้ มันปลิวเห็นไหม เย็นเย็นอากาศเย็นตอนเช้า ปกติทุกวันจะไม่เย็นแต่วันนี้สัมผัสลมเย็นแล้วค่ะ ออกมาอยู่หน้าบ้าน สวัสดีค่ะ รักเธอ สวัสดีค่ะ รักเธอ สวัสดีครับ รักเธอ ป้าป้าสุกับลุงไก่ทักทายนะ พาต้นกล้วยน้ำหอมลุง ต้นกล้วยน้ำหอม นี่ ให้มีกำลังใจอย่างน้อยๆก็ มีมีน้ามีป้าป้านันมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ <laughs> ลุงไก่มาแล้ว สวัสดีค่ะลุงไก่ จะข้างหลังบ้านจะเป็นป่ารกๆหน่อยมัน มันจะ ต้นไม้เยอะ ให้มีกำลังใจอย่างน้อยๆก็ มีมีน้ามีป้าป้านันมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ <laughs> ลุงไก่มาแล้ว สวัสดีค่ะลุงไก่ ตะเวนโด่งแล้วเนี่ย เห็นไหมตะเวน ตะเวนงามงาม ตะเวนโด่งแล้วเนี่ย เห็นไหมตะเวน ตะเวนงามงาม ลุงไก่ ตรงนี้ก็หนึ่งต้นเนี่ยปลูกมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยสองต้นลำไยน่ะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ใช่นี่เนี่ยลำหนูอยู่ติดอยู่อำเภอ ติดติดอำเภอค่ะ ประมาณนี้ไปอำเภอก็กิโลหนึ่ง แล้วก็จะมีหมู่บ้านอื่น ค่ะ รักเธออยู่บ้านเราเย็นนะ นี่ ใบไม้ มันปลิวเห็นไหม สวัสดีตอนเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อากาศเย็นค่ะมื้อนี้พี่น้อง บริเวณบ้านหน้าบ้านหนู ติดถนนรถจะเยอะ เพราะว่าทางนี้เขาจะสัญจรไป ไปเข้าเมืองกันทรารมค่ะ ก็บ้าน จะได้ดูดคือกันขี้เกียวคือกันล่ะ น้อยขาใหญ่มีหมดค่ะ เสียงรถ อากาศดีเด้อมื้อนี้ถึกแดดมีแห้งอยู่เด้ มันเป็นเย็นเย็น เย็นชะบะก็เลยเดินหนีเสียงรถ สวัสดีค่ะ อย่าทักยาวหลายค่ะ เดี๋ยวมันสิ ทักยากอีกค่ะ คุณรักเธอ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้ลูกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเพื่อน ส่งกันบ้าน ป้าป้าป้านันส่งกันบ้านหรือยัง สวัสดีค่ะลุงไก่ เป็นตาไหนะจ๊ะ เปิดจ้าขอบคุณค่ะนะไม่เป็นไร ขอให้เปิดตา ก็ไป เดินผ่านถนนหน้าบ้านหนูหนูถามว่าย่าย่าไปไหนมาแกบอกโอ้ ย่าไปจับ ตะเวนแยงตาแล้วค่ะ น้อยขาใหญ่มีหมดค่ะ เสียงรถ มีลูกน่ะโอ้โหกินไม่หมดหรอกนี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ นี่ก็ต้นลำไย นู่นเลย เนี่ยปลูกยาวไปนู่นเลยข้างลายเนี่ยให้ปลูกเป็นเอาจักสองต้น เป็นระยะต้นมะพร้าวน้ำ หนูอยู่ติดอยู่อำเภอ ติดติดอำเภอค่ะ ประมาณนี้ไปอำเภอก็กิโลหนึ่ง แล้วก็จะมีหมู่บ้านอื่นให้มีกำลังใจอย่างน้อยๆก็ มีมีน้ามีป้าป้านันมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ <laughs> ลุงไก่มาแล้ว สวัสดีค่ะลุงไก่ ต้นลำไยมีเยอะอะอ้อมบ้านเลยปลูกมานานแล้วนะ แต่มันต้นมันไม่สูง ก็รอดูว่ามันจะมีลูกให้หนูไหม ตอนนี้ก็เป็นต้นขนุน โอ้ยตะเวนแย่งตาเราป่าเอ้ย ตะเวนแย่งตาเราค่ะ บะฮุ่งหนูไหม มันเป็นบะฮุ่งฮอลแลนด์ได้นี่นะว่านี่ ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยหรอได้ <laughs> เองตอนฝนตกน่ะเอาเม็ดมันมาโรยทิ้งไว้เวลาฝนตก มันก็จะขึ้นเองเป็นอย่างนี้ทุกปี ไม่ได้ปลูกค่ะมันก็จะเลื้อยขึ้นคอกไก่ ให้มันออก บักบวบก็ อยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อคุณป้า มันอยากกินบักบวบยุงก็เยอะ หมู่บ้านหนูจะมีป่าอ้อมหมู่บ้านเลย วิวสวยสวย ใต้ห่มไม้เย็นเย็น เถียงหน้าหน่อย ก็จะเฮ็ดหม่องนี้ไว้ตากข้าวป้านี่ ข้างบ้านเนาะ ก็ประมาณนี้แหละข้างบ้านหนูน่ะ หนูก็จะปลูกข่า ย่างไกลบ่ได้ดอกวิวนั่น ย่านเวียสัญญาณหลุดมากเลยเนี่ยเนี่ยต้นมะพร้าวน้อยมะพร้าว อนาคตจะได้กินแล้วเนี่ยต้นมะพร้าวหนูเนี่ยหนูจะเอามาปลูกอีกอยู่ หนูจะเอามาปลูกให้มันยาวเป็น สวัสดีตอนเช้าเนาะตอนสายๆเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ไปทางนี้ อยู่ติดเมืองก็จะเปลืองหน่อย ขอซื้อหนูยังไม่ขายเลยหนูว่าไว้กิน มันดกอะแต่ก่อนอะ หนูเอามาจากสมุทรสาครขึ้นเทิงหลังคาเอา <laughs> มันอยู่สูงหลายก็เก็บยากบางเทื่อมันก็แก่ถิ่มซื่อๆแหม แก่ถิ่มซื่อๆ กินบ่สวัสดีค่ะ ป้านันป้าสุขอบคุณนะคะ ที่มา ส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ ตะเว็นขึ้นแล้ว อากาศเย็นเย็นมื้อนี้อากาศเย็นเด้อพี่น้อง ต้องเอาไม้เก็บเอา หลังบ้านก็จะประมาณนี้เลยลุง หลังบ้านหนูเนี่ย วิวใส่หลายบ่บ่ได้แนวมัน บ่ได้แนวมาปลูกเลย สวยค่ะ ค่ะ ลุงไก่บอกมีแล้ว หนูเคยมีแต่ก่อนนะลูก หนูก็เคยมีแต่ก่อนนะมะพร้าวน่ะ ดกมากเลย แล้ว